สวัสดีครับมื้อนี้ งัวเงียตื่นขึ้นมาหิวข้าว พาเบิ่งของครัวเพิ่นเฮ็ดหยังปันกินกักตัววันที่ห้าครับมื้อนี้รุ่น สิบห้ากลุ่มสิบสามบินวันที่แปดครับผม พาพี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดหยังครับมีแต่นั่งกับนอนนอนแล้วก็นั่ง โอ้เฮ็ดหยังกินน้อหัวหน้ามื้อนี้ครับขออนุญาตถ่ายวิดีโอเด้อครับเด้อ
เอามามาด้วยไอ้ยาใต้นาไปแต่เขาคนเตะ
มาอ๋อ บ่ต้องเห็นหน้าว่าติ
เออได้พัดไรเตะข่อย
ว่า ว่าเทื่อหมู่พวกเพิ่นคอมเมนต์
อืม
เข้าบูดดีอีกว่าเนาะ
ว่าอยู่
อืม
อ๋อตัวเพื่อเขาว่าแซ่บจริงๆเนาะ
อืมแม่นอยู่เด้เทื่อเขาเทื่อเขาว่าแซ่บก็สิได้อัน
นี่ครับ เขาเขาเห็นไหม ดีป่ะ
นี่แหละประมาณนี้เลยเฮ็ดให้กินื
ย่องเด้อ อ มมื้อนี้เมนูหยังครับเนี่ยครับ
ผัดไก่ใส่นำ
ผัดไก่ใส่
ใส่บรอกโคลี
บรอกโคลี กับแครอทเนาะ
ครับแครอทครับผม
ครับผม
แซ่บๆนัวๆน้ำกันนะ
ครับครับ ถ้าพี่ดูทางบ้านเพิ่นเบิ่งอะนะ ช่องน้อยโคกลางครับผม
น้อยโคกกลางสิ
ครับน้อยโคกลางครับ
เลยที่สามดีดอก
ติดตามเพิ่นนะติดตามเพิ่นนะ
มีตับตะไคร้ตับตะไคร้อยู่ดอก
นะซับตะไคร้เพิ่นดังๆนะครับวันนี้ก็ เพิ่มเติมอีกครับทอด
ทอดปลาหมึกครับ
ปลาหมึกกับปลาวาฬมาแต่บ้านเฮา
ใช่ใช่ใช่ครับใช่หน่อยโคกลางหมด
ครับผมน้อยโคกลาง เป็นโทรมาบอกช่องช่องเพื่อนครับ
ช่องเจ้า ช่องเพื่อนเพื่อนใช่ไง
อ่าเพื่อนทายให้
โอ้
ไปอยู่น้ำเพื่อนล่ะผมไปไปตกน้ำเพื่อน
โอ้ก็ดีแท้ตัวงออ่ะ
ตกน้ำเพื่อนมันโทรมาบอกว่าหันได้ออกวันอาทิตย์นี่ละว่าหัน
บอก เอฟ ซี ครับไอ้หน่อยโคกกลางครับผม
ครับผมเอฟ ซี ครับผม วันอาทิตย์ก็ได้ออกแล้วซึมเฮากันว่า นักอยู่เลยเนาะครับเพื่อสิเลี้ยวเนาะ
ตรงเรา
เพื่อสิเลี้ยวยังมันนั่น ยังบ่ฮู้จักรักเนาะ มือใหม่ก็ลงตัวเนาะ เขาก็หุงมือละหม้อที่เนาะมือละหม้อใหญ่ๆ จะคนเหรอครับกักตัวกันมื้อนี้
ยัดกองหนาห้าม
สองร้อยกว่าเลยเนาะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบมาใหม่อีก มาใหม่อีกเท่าไหร่ครับสองร้อยบ่
ว่านแจ็คพอตมาใหม่ร้อยไอ้สองร้อยยี่สิบ
ซึ่งซึ่ง
แจกร่วมกันเลยบ่ครับนี่หรือว่าเฮาเฮาแยกบ่หรือว่าเฮ็ดเบิดเลย แยกมันบ่
อืม
แยกบ่ครับหรือว่าเฮ็ดเฮาเฮ็ดแต่พอกลุ่มเฮา
อันนั้นเขามาใหม่หน่อใหม่ไอ้กูแยกเฮา
อืม
พอแล้วมันสิพ่อสิ
เดี๋ยวลองลองวันพามัน
ไปมันไป
กรอกน้ำครับกรอกน้ำไปกิน น้ำ มือมาเขาเจ้าแจกขวดหนึ่งมาครับ เนาะ แจกขวดหนึ่งแล้วที่เหลือเราก็ มากรอกกันสิละ ใครมีเงินก็ซื้อก็ซื้อ แต่ประหยัดเงินช่วงนี้เขายังบ่ได้เฮ็ดงานอยู่เนาะยังบ่ฮู้หน้างานเจ้าของอยู่ ก็มากรอกเอาเทื่อละหน่อย อันนี้ก็เป็นห้อง นั่งเล่นคลายเครียดอยู่แต่ในห้องแล้วก็เบื่อขึ้นว่า นั่งแล้วก็นอนนอนแล้วก็นั่งอยู่ มองชมวิว อืม มันตากผ้าก็มีตัวนี้
我ใช้ไป
ตำรวจนะ ตำรวจบ้านอะไรเนาะ
我去照片的。
ตำรวจนะครับ ตำรวจบ้านอะไรเนาะ เมล่อน ของหวานครับ ครับพาเบิ่งหมองอยู่หมองเซาห้องพักช่วงกักตัวมื้อที่ห้า กลุ่มที่สิบสาม บินวันที่แปด มื้อนี้เดินทางมาครึ่งมื้อแล้ว วันอาทิตย์ก็ได้ออกแล้ว อันนี้ห้องพักห้องเสริมครับอันนี้ห้องเสริม สังเกตเบิ่งห้องเสริมห้องนี่สิบ่มีอิหยังเลย หลอดไฟก็บ่มี พัดลมก็บ่มี แอร์ก็บ่มี ห้องอื่นนี่มีครบเบิดแอร์ ห้องอื่นเพิ่นนอนหนาวสั่นหยอกๆๆอยู่ห้องเฮานี่นอนปาดเหงื่ออยู่ <laughs> ห้องนี้นี่มีสี่เตียง อยู่นำกัน
เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรครับ
<laughs> สี่เตียงครับบ่งขึ้นก็บ่มีนะครับบ่งขึ้นเนี่ย ไม่ขึ้นนี่แล้วแต่ ใส่ความสามารถเอา ขึ้นแล้วบ่อยากลงลงแล้วบ่อยากขึ้นเตียงรุ่นนี่ผู้ใดนอนครัวนี่ก็ระวังแหน่จักหน่อย ตกลงมาน่ะมีสิทธิ์ พิการได้อาจสิบ่ได้เฮ็ดงานแม่นบ่หัวหน้า
แม่นแม่น ว่าสิเดี๋ยวเสียงว่าผูกไว้ใส่หน้าต่างไว้อยู่นี่
อืม
พยายามเตียงมันหน่วยไปทางนี้
สัมภาษณ์หนะครับมาแต่ทางใดครับ
โอ้ยถ้าสารคาม
หัวหน้ามาแต่ทางใดน้อ
มาแต่ทางสารคามพุ่นน่ะมันไกลอยู่
สารคามบ่ครับตกทางใดล่ะครับ
ทุกใต้พุ่นน่ะ
ตกภาคใต้เนาะ
แต่เขาเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังดอก
จักเขาจะไปเฮ็ดหยังล่ะ
อืม
คือสิบ่ได้ไปแล่นลบลูกระเบิดดอกเนาะครับเนาะ
ยังว่าโอ้ย
อืมรุ่นรุ่นเอารุ่นเอา
ไม่ไปเก็บลูกระเบิดดอก
อืมใครอยู่ แล้วแต่ดวงนะครับมาฮอดแล้วกัน สู้ต่อไปเพิ่นว่า
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเดี๋ยวสิมานั่นน่ะ
อืมไปสิมานะเบิ่งเอาฝากบอกทางบ้านเพิ่นนะครับเป็นจังไดครับเป็นตามาหรือบ่มาจังได้
โอ ยก็นี่ล่ะเบิ่งเอา จังได๋ จะมาบ่มาน่ะเบิ่งเอาน่ะ
มาแล้วก็ต้องอดเอา
อืมมาก็อดเอา
เพราะว่ากู้มาหลายเนาะ
อืม
<laughs> เพราะว่ากู้มาหลาย
มาก็กู้ไปนี่ก็สิไปกู้กู้ระเบิด
เออ ตอนมาก็กู้มานี่ก็ยังมากู้อยู่
อืม เมาแล้วนี่
ข้าวเที่ยงกินแล้วบ่ครับข้าวเที่ยงเนี่ย
บ่ได้กินบ่ได้เมา
ข้าวเที่ยงยังบ่กิน
อืม
<laughs> เมาอันนี้มีขายบ่ครับอยู่บ้านนี่ก็มีขายเหมือนกันบ่
อืม มีอยู่มีอยู่
มีเบิดแม่นบ่อาหารการกินของไทยที่บ่ต้องเป็นห่วงทางบ้านบอกทางบ้านเพิ่นแหน่ เป็นจังไดย่านลูกเต้าบ่ได้กินตำบักหุ่งบ่ไข่มดแดงมื้อนี้ได้กินบ่ครับ
โอ้ย โอ้ย
อาหารอีสานบ้านเฮานี่
มันก็บ่มีหรอกมันก็มีบางอย่างล่ะเนาะ
ส่งมันมาให้เด้อ
บ่มีมีบางอย่างบ่
อืม
ซอยจุนี่ได้กินบ่อยู่นี่
ซอยจุซอยอยู่
ได้กินอยู่แม่นบ่
กินอยู่
อืมบ่ต้องเป็นห่วง
ต้องเป็นห่วงบ่ต้องเป็นห่วง
บ่เป็นห่วง
คุณน่ะพ่อครัวก็หลายครับคุณน่ะ พ่อคุณ
เอาก่อนจบคลิปนี้ฝากถึงหยังถึงพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮาเนี่ยลูกหลานพ่อแม่เพิ่นเทื่อเพิ่นเบิ่งอยู่ครับ
โอ้ยจักสิฝากหยังเอาบ่มีแนวสิฝากดอก
ฝากหยัง ยังบ่ฝากอยู่บ่เพราะว่ายังบ่ได้เฮ็ดงานอยู่
เออยังบ่ทันได้เฮ็ดงาน
เงินก็ยังบ่ได้ฝาก
อืม บ่ฝากหยังเนาะ
ครับ กักตัวครบสิบมื้อครับ กำลังรอแยกย้าย ไปส่ง นายจ้างครับผม
תקבל דוח כאן. אתה תקבל דוח! אתה תקבל דוח!
ฮะ ยังยังขานี่ อันนี้สีแดงครับสีแดงป่ะครับ
แดงครับ
Go the bus. Go the bus. Go the bus. Go the bus.
จุดรวมพลครับ คัดแยก ไปส่งแต่ละภาคแต่ละโซน ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง
ได้ย่างมาเนาะแมน ได้ย่างมาวันนี้แม่ ได้พูด กินแน่เขาเนี่ยไม่ได้กินอยู่
<laughs>
มีอยู่มีอยู่
โอ้มาฮอดแล้วครับคนใหม่มาฮอดแล้ว
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ มาหอดเลยครับ
<laughs> นี่แหละครับคนที่ ถ่ายรูปไปเบิ่งนะครับ
บ่ายสองครับมาหอดบ่ายสอง
กักตัว พี่น้องแรงงานไทยเฮาที่กักตัวอยู่เนาะ
อืม
นี่ครับหัวตะมาฮอด บ่แม่นเพิ่นหัวตะมาฮอดเด้ครับเพิ่นฮอดแตะบ่ายแล้วครับแต่ผมหัวตะฮอดครับผมเลิกงานเป็นไดที่พักที่เซาพออยู่อยู่
มาหอดบ่าย ครับพออยู่ครับสะอาดสะอาด
โอ้ตู้นี่เพิ่นก็จัดให้เรียบร้อยเด้อเนาะ
เรียบร้อยครับผมเพิ่งเอามาให้
ครบครับครบเพิ่นเอามาให้มาให้ใหม่เลยตัวนี้
เอามาให้ใหม่เลยครับตอนนี้อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้า
นี่ครับตู้เสื้อผ้าอิหยังครบเบิดเนาะ
เสื้อผ้าครบเบิดข้างในก็เป็นของใส่ส่วนตัว
เอาพอดีละกล้วยกล้วยไว้กิน
อ่าขอบคุณครับ
แบ่ง
ต้อนรับน้องใหม่เนาะกล้วยเครือหนึ่ง
กินกล้วยก่อนครับพี่น้องให้กินกล้วยก่อน
กล้วยก่อน เฮ็ดงานก็ได้กล้วยกล้วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ <laughs> ผมก็บ่ได้สวัสดีนะครับคลิปเอ่ที่เพิ่นถ่ายมาเนาะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะมาสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับอันนี้ก็
ครับผม
เป็นน้องทั้งไอ้จังหวัดใดครับ
สกลนครครับ
สกลนครครับน้องไม้ครับ
อำเภออำเภอวานอน
อำเภอวานอน
ครับผม
ครับก็เพิ่งมาคิบูธผมเนี่ยครับเพิ่งมาฮอดนะครับก็จะได้บืนก็เริ่มงานแล้วครับพี่น้อง ผมก็เลิกงานค่ำมื้อนี้บ่ได้มาต้อนรับดอกผมเพิ่งจะเข้ามาหาเนี่ยแหละครับ
อืม
ก็ได้รู้จักกันทั้งไอ้ทั้งบ้านเฮาแล้วเนาะก่อนมาแล้วเนาะพอดีเพิ่นโพสต์นะครับทั้งที่ซี
แม่นครับ
ก็เลยได้รู้จักกันทั้งเฟซนะครับก็ติดต่อกันครับ ฝากเพิ่นซื้อของเล็กๆน้อยๆครับมาจากบ้าน เดี๋ยวก็รอติดตามกันครับพี่ๆน้องๆว่าจะเป็นอิหยังนะ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปเปิดให้เบิ่งอยู่ครับว่าเป็นของฝากมีหยังเนี่ยใส่มาเบิ่งดูได้หยังมาเนี่ย พี่น้องเบิ่งดูมีหยังเนี่ย แม่นเบิดบ่ของผมเบิดบ่นี่
แม่นเบิดครับแม่นเบิด
นี่ครับพี่น้องแม่นเบิดต้นครับเพิ่นว่าเดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งอยู่ครับผมก็ยังบ่เบิ่งคือกันครับพี่น้อง อยู่ในกล่องนี่แหละครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งรอเบิ่งนำกันครับ ก็พออยู่อยู่เนาะที่พักที่เซา
พออยู่อยู่ครับพออยู่อยู่
มองอยู่มองเซาพออยู่อยู่
สะอาดสะอ้านดี
อยู่กันก็
ลงงานแล้วบ่
มาตรฐานเลยครับ
ครับนอนนำกันสามคนครับห้องนึงก็ได้
อืม
ก็มีแอร์มีตู้เสื้อผ้ามีหยังไงครับเพิ่นก็หาให้เบิดแล้วครับที่นี่ขาดหยังก็ทางคีย์บูดก็บ่ยากนะครับ ก็บอกเพิ่นนะครับจัดให้หาให้ เดี๋ยวก็ มื้อก็จะได้เริ่มงานแล้วครับพี่น้องเป็นพวกรองเท้าหรือว่าเสื้อผ้าอุปกรณ์พวกมีดตัดก็มื้อ หัวหน้าเขาจะซื้อให้ครับ มื้อก็แต่งตัวธรรมดาเนาะไปเฮ็ดงานซะก่อนใส่ชุดธรรมดาเฮาที่มีนี่แหละไปซะก่อนเดี๋ยวพวกชุด เฮ็ดงานเสื้อผ้าเป็นพวกมีดตัดเป็นพวกหยังเออเกงขายาวเตรียมหมวก
เกงขายาวเสื้อผ้าแล้วก็หมวกธรรมดาเนาะ
กันแดดกันหยังล่ะบ้านนี้จะฮ้อนจักหน่อย งานบ่หนักดอกครับพี่น้องมื้ออื่นงานงาน งานน้ำหนามครับ <laughs> ต้องระวังจักหน่อยครับมาใหม่ครับบ่ฮู้จักงานหนามก็คือจะไปตัดยอดอินทผลัมครับพี่น้องมื้ออื่น
อืม อืม
ต้อนรับครับ <laughs> ต้องระวังใหม่ต้องระวังจักหน่อยมันงานบ่หนักดอกแต่ว่ามันหนามได้หลายจักหน่อยมันก็ระวังเอา
ต้อนรับน้องใหม่เลย
ใส่แว่นตาใส่แว่นตาหยังที่ล่ะป้องกันเอา ตัดหนาม ก็บ่มีหยังหลายครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเล่นน้ำ น้องใหม่สิครับมาสั่งงานเพิ่นพอดี
ครับ
ผมมาค่ำบ่ได้ผมเลิกงานค่ำครับมื้อนี้เก็บบักม่วงช่วงนี้จะเลิกค่ำจักหน่อยครับ ก็เพิ่งมาก็พอดีมากินข้าวกินน้ำเนาะเพิ่งแล้วเนาะบ่ได้คุยกัน อืมก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องผมก็ มาบอกงานเพิ่นซื่อนะครับมาบอกงานเพิ่นว่ามื้ออื่นให้ไปเฮ็ดงานอยู่ไสเข้าเวลาเท่าใดนะครับเข้างานตอนใดนะครับมื้ออื่น ให้เพิ่นเริ่มงานได้เลยนะครับสำหรับมื้ออื่นนะครับหัวหน้าเพิ่นสั่งเลยครับพี่น้อง ก็ผมก็จะลงใส่กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลงต่อกันกับคลิปที่ว่า บรรยากาศที่ว่าเพิ่นกักตัวนะครับจากที่เพิ่นมาฮอด อิสราเอลแล้วกักตัวก่อนจะมาถึงที่คิบูตนี่นะครับก่อนจะเริ่มงานนะครับ เดี๋ยวก็ตอนเริ่มงานก็รอติดตามรับชมอีกเทื่อนึงนะครับแต่ผมมีเวลาผมก็จะถ่ายให้เบิ่งนะครับ มาฮอดแล้วก็สู้ๆ
ครับผมสู้แล้วครับมาฮอด
<laughs> ครับดีกว่าอยู่บ้านเฮาเนาะบ้านเฮาโควิดหลาย
แม่นแม่น บ้านเฮามัน
อืมหาเงินก็ยากเดี๋ยวนี้ก็
หาเงินยากครับ โควิดก็หลายช่วงนี้
ได้ ถึงจะบ่ได้หลายเฮาก็เก็บนิดผสมหน่อยประมาณนี้ล่ะมันก็ได้หลายเองดอก
อืม ครับ
มาแล้วเฮาก็ต้องสู้คือว่าน่ะ สำหรับผมก็เลยอีกบ่หลายเดือนครับพี่น้องก็จะได้กลับแล้วครับ ก็จะเหลือแต่น้องเพิ่นนี่ล่ะจะมาสู้ต่อบัดนี้ <laughs> ผมก็ ใกล้จะเอ่อใกล้จะปลดเกษียณแล้วครับพี่น้องอีกบ่หลายเดือนครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันครับ <laughs> ไปอีกจักเดือน ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบขอบคุณหลายๆนะครับน้องเพิ่นนะครับของฝากครับ ที่เพิ่นถือมาให้นะครับถือมาจากไทยครับ อันนี้ฝากเพิ่นแบบทั้งให้เพิ่นไปซื้อให้พร้อมนะครับ ซื้อให้พร้อมถือมาให้พร้อมนะครับจนฮอดนะครับเพราะว่ามัน ก็อยู่บ้านเฮาก็โควิดหลายนะครับมันก็ไปซื้อยากก็พอดีเพิ่นไปธุระก็ฝากเพิ่นซื้อเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับว่ามันมีหยังนะครับ ก็รอติดตามรับชมนะครับตอนที่ว่าคนใหม่เพิ่นไปเฮ็ดงานนะครับเพิ่นจะได้เฮ็ดหยังแหน่นะครับถ้าผมมีเวลาผมก็ถ่ายพี่ๆน้องๆให้รับชม นำกันคือเก่านะครับเกี่ยวกับงานการเกษตรนะครับใน ในอิสราเอลนะครับในคิบุตผมนะครับหรือว่าอาจจะเป็นมีเวลาอาจจะพาเพิ่นไปหาอยู่หากินนะครับมีเก็บของกินมีหยังแหน่นะครับ อยู่ในเขตบริเวณที่ว่า แถวๆคิบุตผมเนี่ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม มีความสุขความเจริญครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม ตีห้าแล้วมื้ออื่นนะ เขาก็ไปเข้างานออฟฟิศกับประมาณ
เนี่ย
ตีสี่ห้าสิบ ไปสิเออคือว่าเขาไปตอกรหัส
ฮอดฮอดไปฮอดพุ่นตีสี่ห้าสิบ
เออไปฮอดออฟฟิศเขาตีสี่ห้าสิบก็
ก่อนก่อนตีห้าเพราะว่าเขาอีตอกตอกบัตรเขาตีห้าพอดี
เออก่อนตีห้า เออก็ตอกบัตรเขาตีตีสี่ห้าสิบห้าที่นะเขาก็ไปกินกาแฟกินหยังก่อนเขาไปเฮ็ดงานนะ
ไปก่อนหัน
เออนั่นล่ะเขาต้องไปฮอดก่อนเพราะว่าเพิ่นจะได้ไปสั่งงานวันนี้เขาสิย่างไปลงรถลงหยังอีกนะไปสั่งงานอีกเทื่อนึง นะประมาณนี้ล่ะ
ตีห้าในแจ้งแล้วบ่